ทำไม
โอเคมา
คุณเป็น
จองงานจองงาน
อ่ะโอเคน้องๆค่ะวันนี้เตรียมตัวมายังไงกันบ้างเตรียมโชว์อะไรมาให้แฟนๆบ้างคะ
ค่ะ
ยังไงคะ
ก็พวกเราจริงๆก็พวกเราทีมกัปตันก็ช่วยๆกันจัด setlist มาโหดมากๆค่ะแล้วก็เป็น setlist ที่เชื่อว่าแฟนๆทุกคนยังไม่เคยได้เจอเจอ member ในในเวอร์ชันนี้มาก่อนค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารอติดตามได้เลยค่ะบอกได้เลยว่าพลาดสักวินาทีเดียวก็ไม่ได้ค่ะใช่แล้วค่ะ
ก็คือทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดโชว์ครั้งนี้ใช่
ใช่ค่ะ
แอบ spoil ได้ไหมว่าแบบเป็นแนวไหน
ก็คือจริงๆวันงานวันนี้แบ่งเป็นสอง part เนาะมี part ที่เป็นคริสต์มาสของพวกเราใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คริสต์มาสปาร์ตี้ค่ะ
ก็จะเป็นสนุกสนุกกันมีแบบจับของขวัญอะไรอย่างงี้กันประกวดชุด
ใช่ค่ะแล้วก็มีให้ member ประกวดชุดด้วยค่ะทางข้างหลัง
ใช่ค่ะ
member ก็คือเตรียมตัวกันแบบ
โอ้
สุดๆเลยค่ะทุกคนก็คือเตรียมเล่นใหญ่เตรียมชนะรับรางวัลเรียบร้อยค่ะ
ถูกต้อง เพราะว่ารางวัลเราก็น่าตื่นตาอยู่
ใช่ค่ะส่วนแฟนคลับเองที่ได้เข้ามานะคะพวกเราก็มีกิจกรรมให้เล่นร่วมกันค่ะก็คือการจับฉลากนะคะ member ก็จะเตรียมของขวัญมาให้กับแฟนคลับ รับรองว่าเข้าไปก็คือไม่พลาดแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะส่วน part ค่ะส่วน part ของพี่มิโอริเนี่ยก็จะเป็น part ที่
อะไร graduation ceremony อะค่ะ ก็ เห็นว่าทุกคนเต็มที่กันมากๆ เตรียมกัน ได้แบบ โอ้สู้มากๆเลยจริงๆแล้วคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ขอดู
คนนู้นคนนู้น
เป็น head หลักเลยค่ะในของงานนี้
ใช่ เก่งมากสู้
เก๋มาก ก็จริงๆก็ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกับพี่มิวเท่าไหร่แต่รู้สึกว่า <laughs> เป็นการทำงานด้วยกันที่ <laughs> ยังไงนะคะ อะไรนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่า happy มากๆไม่รู้ว่างานออกมาจะเป็นยังไง แต่รู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งท้ายของพี่มิโอริมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าทุกคน member ทุกคนนะเต็มที่มากๆเพราะว่ามีสิ่งหนึ่งที่แบบพี่มิโอริอยากให้ทุกคนได้ทำแล้วทุกคนก็เต็มใจที่จะทำจริงๆ
ใช่
ๆใช่
ค่ะ
ต้องบอกว่าขอโทษด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆทุกคน ใช่ ดีใจมากๆที่ทุกคนเต็มที่กับเอ่อ graduation ceremony ของมิโอริเองค่ะ
อันนี้ถือเป็นแบบ stage last stage ดีใจด้วย
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
พูดตรงๆก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยได้ไหมคะ คือ คือตอนเมื่อกี้ซ้อม
แต่ว่าเมื่อกี้ run through พี่หมีก็
โอ้ ไม่ได้ตั้งใจนะ
ได้ไหมคะ
ใช่ตอน run through ก็ เอ้
เอ๊
ย ตอน run through ก็มีแบบน้ำตาไหลก็ไหลค่ะ แต่ว่า แต่มันก็กลับมา
ไม่
ถือถือถือให้
ถือไหม
โอเคหนูถือให้ค่ะหนูถือให้
โอเค
ตอนนี้กลับมาเป็น ปกติแล้ว ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วค่ะ
อ่า
คิดว่าพอตอนเต้นพี่มีน่าจะรู้สึกใจหายนิดนึงค่ะเพราะว่ามันมันก็คือแบบ
อ่า
member หลายๆคนมาช่วยกันร่วมเต้นส่งท้ายให้กับพี่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเป็นหนูหนูคงใจหายเหมือนกันใช่พอเห็นพี่มีร้องไห้แล้วเราก็แบบฮึบและเราก็แบบโอเคเราต้องห้ามร้องไห้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้มีแฟนคลับมาให้กำลังใจมี่จังเยอะมาก อยากแบบขอบคุณแฟนคลับยังไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบไม่คิดว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ สุดท้ายก็ได้จบแบบสวยมาก ได้ยิ่งขึ้น stage ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเชียร์มิโอริตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่จนถึงวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รักทุกคนมากๆเลยนะคะ
ตลอดเวลาที่เป็น บี เอ็น เค มาเราได้เติบโตได้เรียนรู้อะไรบ้างคะมิโอริ
โอ้โห เยอะมากเกินไปค่ะ
ไม่เกินสิดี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 
จองอธิบายอธิบายไม่ได้เลยแต่ว่าจองอธิบายไม่ได้ในในช่วงแบบแค่เวลานี้ไงครับพูดไม่ได้เพราะว่า
อืม
การพัฒนาภาษาไทยก็คือที่เยอะที่สุดเลยค่ะ ตอนนั้นพูดไม่ได้เลยแบบคุยกับเพื่อนๆก็ไม่ได้ ตอนนี้คุยกันได้ไหมได้ก็ได้
ได้
ได้
จริงๆหนูก็เชื่อแล้วนะคะว่าพี่มีเป็นคนไทย
เหมือน เหมือนคนไทยคนหนึ่ง
ใช่
อ๋อแล้วตอนนี้จนพูดแบบพูดไม่ดีบ้างก็ไม่เป็นไรนะหรือเปล่าไม่รู้
โอเคเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
เออก็
ไปไปก่อนรู้ชื่อก่อนอะไร
ก็นั่นเลยค่ะ ก็ไม่ใช่แค่เอ่อภาษาไทยก็การแต่งร้องเพลงหรือตัวเองก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นเลยค่ะ ก็ดีใจที่ได้เข้ามา บี เอ็น เค และเติบโตด้วยกับเพื่อนๆ Member บี เอ็น เค พอดีค่ะ
อย่างกว่าจะมาถึงวันเนี้ยเพื่อนๆน้องๆเขาช่วยเหลือเรายังไงบ้างอะ
โอ้โห อันนี้ก็โอ้โหไม่มีใครไม่เคยช่วย ซึ่งก็คือทุกคนช่วยมิโอริมาตลอด ตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่ออดิชั่นจนถึงวันนี้เลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่ข้างๆมิโอริตลอด ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอย่างเดียวไม่ได้
ในทางในทางกลับกันน้องๆเรียนรู้อะไรจากพี่มิโอริบ้าง
โอ้ไม่มีเลยค่ะ
เยอะค่ะเรียนรู้ภาษาไทยแบบใหม่ค่ะ <laughs> หนึ่งจริงๆหนูเรียนรู้วิธีแบบว่าวิธีคิดของพี่มีหลายๆแบบที่ทำให้หนูรู้สึกว่าเราแบบเรายิ่ง enjoy กับการอยู่ตรงนี้มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกครั้งคือหนูจะคอยแบบว่าดูพี่มีเป็นตัวอย่างมากๆค่ะยิ่งแบบการเต้นการร้องแล้วก็รวมไปถึงแบบพี่มีก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้หนูแบบอยากไปเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะใช่
เหมือนเหมือนกันค่ะ พี่มีก็เป็น <laughs> แรงบันดาลใจให้น้องนายอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นเหมือนกัน
เออใช่ใช่ใช่
เออเวลาเราประชุมกันนะเราจะมีการแบบพูดภาษาอังกฤษกันตลอด แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษของนายที่เป็นเวอร์ชันนายจริง
อ่า
ภาษาอังกฤษแบบใหม่กับภาษาไทยแบบใหม่
ๆอ่า
ใช
ใช่
่
ซึ่งก็คือดีมากๆ ได้ communicate กับหลายๆคนเลยใช่
ใช่ สุดๆใช่ค่ะ
อย่างป๊อปเปอร์ล่ะเรียนรู้อะไรจากพี่มิโอริบ้าง
โอ้เยอะเลยค่ะด้วยความที่เหมือนเมื่อก่อนเคย sub ทีม บี ที ใช่ไหมคะก็จะแบบดูมิโอริมาแบบตลอดอยู่แล้วแล้วยิ่งเวลาที่มิโอริเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นลายเต้นที่แบบนิฮงจินเท่านั้น
อืม ที่เราใฝ่ฝันอะ
ใช่มันจะเป็นลายเต้น original ค่ะที่แบบว่าคือการมีมิโอริคือมีประโยชน์กับ บี เอ็น เค มากๆจริงๆก็จริงๆก็เป็นเป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่างเรื่องภาษาภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวพอไม่มีมิโอริแล้วก็พวกเราก็จะต้องเป็นใช่เราก็จะเริ่มลำบากเราก็จะต้องแบบว่าเออเป็นล่ามกันเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เราก็ลำบากแล้วค่ะ ใช่
สู้ๆทำได้อยู่แล้ว
อย่าง ใน part ของทีมอะทีนี้โฮปได้มองมองใครที่จะ เป็นเป็นรองแทนพี่มี่มา
เฮ้ย
ก็จริงๆก็มีคุยคุยบ้างค่ะ แต่ก็ยังยังต้องดูต่อต่อไป เพราะว่าด้วยความที่พี่มีเขาทำบาร์ไว้สูงมากๆจริงๆค่ะ ก็ทำให้หนูเริ่มลำบากใจนิดนึงค่ะ แต่ว่าหนูเชื่อว่า member ทีม บี ที ทุกคนก็คือพร้อมที่แบบว่าจะขึ้นมาอยู่เป็นตำแหน่งรองกัปตันแน่นอนค่ะ
มีใครอยู่ในใจไหมมี
ยังไม่บอกค่ะ ได้ไหมคะ
ให้รอลุ้นแล้วกันค่ะอยู่ใน
อยู่ในใจก่อนอยู่ในใจก่อน
ใช่
ใจอยู่ในใจ
ให้ทุกคนตกใจด้วยกันละ
อ่
อื
กันใช่เซอร์
ม
า
ไพรส์ด้วยกันค่ะ
อ่า
ใช่ เป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์ใช่
ก็คือพี่มิเป็นอีกรอบหนึ่ง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อีกรอบหนึ่ง
โอ้โหน่ากลัวมากเลยนะเนาะ
มิโอริค่ะอย่างหลังจากนี้เราวางแผนการทำงานของตัวเองต่อไปยังไงบ้างคะ
ตอนแรก
ไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าที่หนึ่งที่รู้ก็คือวีซ่าจะหมดแล้ว ซึ่งก็คือมิโอริน่าจะต้องไปต่างประเทศก่อน <laughs> ใช่ ซึ่งแค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้ไม่มี plan เลยก็ใคร มีคนมาบอกว่าอยากติดตามมิโอริต่อทำยังไงดีก็มิโอริก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> ยังไงดีคะแต่ว่าน่าจะไม่รู้
ก็น่าจะแบบว่า
บอก
ตาม Instagram ไหม
หลังใช่
อ่าใช่ตามอินสตาแกรมอาจจะ
หลังจากนี้
สักปีละครั้ง
เราแบบเราสนใจอยากทำงานอะไรด้านไหนไหมคะสายไหนบ้าง
อ๋อจริงๆอยาก อืมมันก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ อยากทำทุกอย่างเลย ตอนนี้สนใจกับทุกๆอย่าง
อาจจะอยากลองไปใช้ชีวิตดู
นอกจากบีเอ็น เค
ไปลองเจออะไรใหม่ๆบ้างใช่ไหมคะ
ใช่อาจจะไม่ได้ทำงาน อาจจะไปเที่ยวบ้าง อาจจะ
อืม
เออ นั่นแหละ มีเพื่อนบ้าง ตอนนี้ไม่มีเพื่อนแล้ว <laughs> อยากมีเพื่อนไปถึงว่านอกจาก บี เอ็น เค
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีเพื่อนแล้วก็อยากมีเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากการแบบทำงานเบื้องหลังอยากมี plan ไหมเพราะแบบที่เราเรียนจบมาก็เป็นสายแบบเบื้องหลังอะไรอย่างนี้ด้วย
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ plan เลยค่ะ
ไปเป็นยูทูบเบอร์ก่อนนะแบบทำ vlog ท่องเที่ยว
อืม เที่ยว
จริง
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ แต่ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไปพักผ่อนก่อนเนาะให้ได้พัก
อ่าใช่ค่ะได้พักผ่อนก่อน
รอติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่มีค่ะ
ดีกว่า เราโอ้น่ากลัวแล้วตอนนี้
เรามี plan งานที่ญี่ปุ่นด้วยไหมคะ
อ๋อมีค่ะไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ
กลับไปต่อวีซ่า
ใช่ค่ะไปมกราเลยใช่แต่ว่าจะกลับมาที่ไทยอีกรอบหนึ่งซึ่งก็คือน่าจะไปญี่ปุ่นกลับมาไทยมาไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อืม ง่ายๆค่ะ ก็ใครมีงานติดต่อพี่มีได้นะคะ ทำงานได้ทั้งประเทศไทยแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ
ได้ค่ะ
รับหมดเลยค่ะ
รับหมดเลยค่ะ
อยากให้มิโอริฝากถึงน้องๆหน่อยที่แบบว่ารุ่นต่อๆไปที่เขามีความฝันอยากจะมาทำงานตรงนี้บ้าง
อ๋อ ก็แค่อันเดียวค่ะ ขอรัก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ต่อไปเรื่อยๆหน่อยค่ะ อย่างเดียวจบถ้ารัก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
ต้องมี
ก็น่าจะมีคน รัก บี เอ็น เค แบบ member อย่างที่ member รักนะคะ ก็ขอฝาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะ
เอ๊ะ
ขออีก ร้อยปี
หนูอยู่ไม่ถึง
ลอย
ต้องแบบมีความพยายามความตั้งใจยังไงบ้างเพราะเส้นทางตรงนี้ไม่ง่ายเลย
อื
จริงๆมิโอริก็เป็นคนหนึ่งที่ เอ่อ ไม่หยุดพยายาม ก็คือสู้ตลอดเวลาจนถึงวันนี้ ก็อยากให้ member ทุกคนก็สู้ไปเรื่อยๆ จริงๆมันก็หยุดได้แหละ แต่ว่าเออ ก็หยุดนิดนึงนะ
ท้อได้ท้อได้แต่ว่าไม่ถอย
พยายามต่อ
อ่า
อ่ะใช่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  สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ อยู่ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ
คงคงคิดถึงมุกห้าบาทขอห้าบาทหน่อยจากนี่ค่ะ
โอ้โห
ให้เพลง Give Me Five
ขอห้าบาทหน่อย อ่าใช่ขอ ก็ <laughs> ให้ Gimme Five แล้วกันทุกคนก็ฝากเพลง Gimme Five ด้วยนะคะ เพลงที่โอ้โหดีมากๆเลยที่เหมาะสมกับมิโอริแน่นอนค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ทำให้พวกเราแบบว่ายังคิดถึงแล้วก็ยังนึกถึงพี่มิอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า ก็อยากให้เพลงนี้อยู่ นานๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรักเพลงนี้มาก